สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD และเช่นเคยครับ ยังอยู่กับเกม Eternal Saga Region Tactics นะครับผม วันนี้ก็มีทีมธนูนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยทีมธนูเนี่ยมันมันยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่ผมอยากจะพามาดูนะ ทีมธนูเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน มันก็คล้ายๆกับทีมเวทนี่แหละ แต่ทีมเวทผมไม่ได้เปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับทีมธนูเนี่ยมันก็ได้เปรียบนะครับ ตรงที่ว่าเขาเนี่ยยิงทหารราบอะไรพวกนี้ถึง damage เนี่ยจะไม่ได้เพิ่มนะ แต่ก็ทหารเนี่ยกว่าจะมาถึงตัวก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับ และยิ่งถ้ามีตัวแท้งดีๆเนี่ยมันสามารถทำให้เราได้ยิงฟรีหรือหลอยฟรีนั่นเองนะครับผม แต่มันจะแพ้ทางพวกทหารโล่แล้วก็พวกทหารโล่ใหญ่นะครับพวกนี้อ่าซึ่งพวกนี้เนี่ยค่อนข้างแย่หน่อย แล้วก็ทีมเวทเนี่ยถ้า อ่า ดวงไม่ดีอ่ะลง skill มาตุ้มเดียวทีมเราก็พิการเลยเหมือนกันนะฮะ ก็อันดับแรกเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูนะฮีโร่เซตเบื้องต้นเนี่ย ที่นิยมใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกเคิร์กมานะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเลือกเคิร์กมาเป็นผู้นำนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าเคิร์กก็คือพี่ออกลำบึกของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ skill ของเคิร์กเนี่ยหลักๆเนี่ย ก็คืออ่า ultimate นะครับที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็คือเนี่ยจริงๆถ้าอเควกเป็นอ่าหกดาวเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อเควกสิจุติเป็นหกดาวเนี่ย damage ก็จะแรงกว่านี้นะครับผมส่วนธนูนะครับ อันนี้เนี่ยมันขาดไม่ได้เลย เพราะว่า ถ้าไม่มีเนี่ยคุณลองคิดดูว่า damage ultimate หายไปสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็เยอะนะ มาบวกกับอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะอ่าห้าร้อยกว่าแล้วใช่ป่ะเออ เนี่ย คือใจความเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ คือรวมกันเนี้ยก็หกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ยังไม่ได้บวกอ่าเพิ่มเติมเลยว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะบวกอีกเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้คำนวณไว้ แต่เอาหลักๆเลยคือมันควรมี soul เพราะว่า ultimate เขาแรงมากนะครับผม แล้วก็ skill อื่นๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็มีเป็นแบบนักธนูไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่หลักๆเนี่ยคือ damage เนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างอันนี้เนี่ยก็มีการ buff ตัวเองด้วยนะครับ เพิ่มความเร็ว ดี เค ให้ตัวเองนะครับ ย้ำนะว่าตัวเอง ถ้าเพิ่มให้คนอื่นด้วยก็ถือว่าดีมากเลย ถ้าเหมือนทหารม้าที่มันแบบ buff ทหารม้าตัวอื่นๆด้วยเนี่ย ผมว่าดีนะ ส่วนของการใส่อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถึงไหน เพราะว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกัน เอางี้ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เล่นหนักนะครับ ส่วนตัวที่สองผมเนี่ยเลือกเป็นเลนานะครับ จริงๆเพื่อนๆมีตัวอื่นมีอ่าอาวุธโซตัวอื่นที่มันเป็นธนูเหมือนกันเนี่ย ก็ไปเอาตัวอื่นได้ แต่ผมเนี่ยมีความชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่า skill เขาน่ารักนะครับผม อ่าเนี่ยดูสิ เห็นปะอ่าเขาไม่เรียก skill ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุด costume เออชุด costume มันน่ารักดี แล้วก็บวกประจวบเหมาะกับได้อาวุธโซมา ซึ่งอาวุธโซเนี่ยมันบวกกายภาพ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าตัวหลักๆเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำความเสียหายเป็นอ่า skill เขาเนี่ยจะทำความเสียหายจากการยิงกายภาพเนี่ยฮะเพิ่มความเร็ว เอ ที เค ให้ unit ธนูของตัวเอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมห้าวิ cooldown สามสิบวิ ซึ่งจะความสำคัญเนี่ยมันก็มาเป็น key หลักในการทำ damage ให้กับทีมเราเหมือนกันก็คือนักธนูของทีมเราเนี่ยมันก็จะซอยซอยซอยคล้ายๆการ buff ทหารมานี่แหละแล้วก็ skill นี้นะฮะก็ยิงธนูเพลิงออกไปสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็ทำความเสียหายต่อเนื่องนะครับมันก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็ตามนี้ฮะเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานยี่สิบวิวิอ่าวินานยี่สิบวินาทีเมื่อคุณฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวซ้อนทับสูงสุดห้าครั้งเร็วยิงเร็วก็คือแบบสายซอยเลยเอางี้ดีกว่าอืม เขาเนี่ยค่อนข้างซอยเก่งนะครับผมแล้วก็ buff ทีมก็เป็นทหารโลเฮียนนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปเล่นธนูโลเฮียนก็ได้เหมือนกันนะผมมองว่าธนูโลเฮียนก็ไม่ได้แย่นะครับผม ก็พอใช้ส่วนอาวุธโซเนี่ยคุณสมบัติก็อย่างที่เห็นนะ ก็บวก เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงธนูเนี่ยจะระเบิดแล้วก็กระแทกเป็นบ่อเพลิงนะครับซึ่งอันนี้หลักๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่บวกกับตัวเนี้ย ไอ ดี เนี้ยมันเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่วันนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู มันเพิ่งเล่นได้ประมาณอ่ะเข้าวันที่สี่อ่ะแล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรมันมากมายนะครับมันก็เลยยังไม่ได้เก่งมากนะครับผม ซึ่งการจัดทัพเนี่ยที่ให้ดูเป็นฮีโร่หลักๆที่ผมใช้แล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู คือหลักๆเนี่ย pattern ในการจัดทหารทีมหลักเนี่ยควรมี pattern ที่เป็น unit ที่เราอยากจะใช้นะครับสักสิบตัวอย่างผมเนี่ยอยากใช้ทหารออกนะครับว่าเป็นธนูของออกนะสักสิบตัวส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็เอามาผสมเราจะเอาอ่าจากยักษ์มาผสมก็ได้นะครับหรือจะเอาอ่านักธนูซาคานก็ได้อันนี้ผมแค่ทำเล่นๆดูนะว่ามันยังไงมันอาจจะเหมือนกับทีมที่ผมเล่นทีมเวทเบื้องต้นแล้วผสมเวทของออกบ้างแล้วก็ผสมสายฟ้าของอเมซอนมานะครับก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยยิงลูกธนูยิงลูกธนูน้ำแข็งใส่ศัตรูหนึ่งตัวสร้างความเสียหายกายภาพสองร้อยห้าสิบพร้อมลดความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เอาไว้ slow ได้เหมือนกันนะที่ผมมองเนี่ยแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่าทีมออกเนี่ยถ้าตัดธนูซาคานไปก็จะทำ damage ได้เยอะหรือใช้มือจากอเมซอนเนี่ยก็จะช่วยรีด damage ได้เพราะมัน combo กับเลนานะครับส่วนเคิร์กก็ยิงของเขาไปนะครับส่วนตัวแท้งนะก็คือยังไม่มีเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้เป็นเพนเทล่ากับโมลิเหมือนเดิมนะครับแม่ทุกสถาบันนะครับเห็นไหมเพนเทล่าผมก็ทำหกดาวก่อนเลยจริงๆผมอยากทำโทรินะแต่ว่า โทริเนี่ยมันไม่ออกมาสักที ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมหมดเพชรไปประมาณเกือบ สองพัน เพื่อ reroll ให้ โทริออกมาแม่งไม่ออก <laughs> คือออกมาประมาณ หกเจ็ด รอบอะคือแบบโอ้ผมนี่แบบเส้นเลือดขึ้นสมองเลยแบบอืม แล้วมันไม่ใช่อันนี้นะ ไอ ดี เวทที่ผมเล่นให้ดูก่อนหน้านี้เป็นเหมือนกัน ไม่ยอมออกมา โทริไม่ยอมออกมา ผมนี่แบบงึดแดกเลยฮะ โทริไม่ยอมออกมา <laughs> ผมก็แบบอ่าก็อึ้งไปพักหนึ่งว่าทำไมมันไม่ออกมาสุ่มเป็นแบบ แล้วคือทีมเวทเนี่ย fail ตั้งแต่เมื่อวานละ หมดเพชรทีมอ่าทีมเวทไปเมื่อวานเนี่ยพันห้า เออ ไม่ออก ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าตัวไม่ออกนะ โมลีไม่ออกมา เออ โทริหรือโมลีไม่ยอมออกมา เราก็รอเกอร์ไป ผมก็เลยตัดสินใจอัพเคิร์กแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโทริมาแล้วค่อยทำทีหลัง ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็หลักๆทีมธนูมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ อ่ะแล้วการต่อสู้ของทีมธนูมันจะเป็นยังไง ก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน สู้กับมอนธรรมดาแล้วกัน ไม่รู้จะรอดเปล่านะ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดู pattern การต่อสู้ก่อน การต่อสู้แม่งก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เดินโง่ๆนี่แหละ เดินไปเลย แล้วเดี๋ยวเนี้ยพอ buff ได้เห็นปะธนูเรามันจะยิงรัว เห็นไหมมันจะยิงไวกว่าปกติ ปกติมันจะซอยค่อยปึ๊กปึ๊กปึ๊กพอเลนา อันนี้จะเป็นผลของ skill อ่าของอาวุธโซนะทำให้เกิดบ่อเพลิง บ่อเพลิงนี่ก็ดีเหมือนกัน นี่เพนเทล่าเอาอีกแล้ว เข้ามาช่วยแทง ไอที่ระเบิดเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นอ่า สอนธนูของเคิร์กนะครับผม อ่าเราปิดธนูอ่า skill อัตโนมัติไปก่อน อย่าให้ให้มาปะทะศัตรูก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย อืมอ่ะพร้อมปึ๊บนี่เห็นไหม ยิงรัวแล้ว อืมเนี่ย แต่จักรนี่เหมือนไม่ค่อยไหวขึ้นเลยนะไม่รู้เกี่ยวเปล่า เออ กระต่ายไม่ออกนะฮะเคิร์กจะยิงใคร อ่าเคิร์กยิงตัวนั้นเปี้ยง ตูมนะฮะก็ครึ่งหลอดเหมือนเบาเลยเนาะ อาจจะเพราะว่าของยังไม่ full นะครับผม นี่อันนี้ก็มี buff นะครับฆ่าศัตรูได้ buff ก็จะขึ้นมา เดี๋ยวลองไป พี วี พี กับคนให้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง หลักๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเล่นง่ายครับแต่ว่าไม่ใช่ทีมที่จะอืม อ่าเก่งเก่งในเรื่องของการ พี วี อี ดีกว่าถ้าเราเลือกด่านดีๆมันก็ฟาร์มไวอย่างเงี้ย เออทำนองนี้ครับ เดี๋ยวผมกดกอไปเร็วๆแล้วเพราะเดี๋ยวต้องมาสู้กับทีมนี้ นี่เห็นไหมตุ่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 มอือหือ แหลกครับยิงแหลก ไอ้ระเบิดเพลิงนี่มันของเลน่าเปล่าวะ เออกระตุกมากเลยอือหือเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทหารเอลนะทีมสองที่มันออกมาช่วยนะผมก็จัดจัดไปนะครับเบื้องต้นการจัดทีมก็สำคัญนะเราควรเลือก จัดทรัพยากรทหารไว้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไม่มีเงินที่จะไปสุ่มทหาร สำรองกองอื่นมาแล้วมันก็จะแย่หลักๆเลยอยากให้ทำทหารที่เอาไว้ใช้อเนกประสงค์สักสามเผ่านะครับหนึ่งถึงสองเผ่าดีกว่า อย่างผมเนี่ยทำเอลฟ์ทำออกแล้วก็ทำโลเฮียนเอาไว้นะ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ทำไว้แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปลองตบผู้เล่นคนอื่นดูดีกว่า ว่าจะรอดหรือจะเละนะฮะ โอเคอ่ะทีมหนึ่งหนึ่งนะครับผม รูปแบบขบวนโจมตีเดี๋ยวเราโหลด preset ของเรามาก่อน โอเค preset ของเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วทีมผมไม่ได้เก่งนะ บอกไว้ก่อนว่า ซี พี ตอนนี้สองหกเอง แต่ว่าหลักๆการเล่นเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้นี่ตบเด็กก่อนเลยครับ ไม่ตบคนเก่งโชว์ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้มันจะไม่ค่อยเท่ นี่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 ยิงรัวแล้วโอ้โหดูธนูมันพุ่งไปดิ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าถ้าศัตรูเนี่ยเป็นสายที่ต้องเดินมาเนี่ย เขาก็จะเสียเปรียบเราเพราะธนูเนี่ยถือว่าเปิดก่อนนะครับ แล้วธนูออกเนี่ยมันมี skill ติดพิษด้วยนะครับ อ่า เห็นไหม อย่าไปหยอง ทางนี้ต้องลองอย่าหยอง โอ้โหทีมเอลฟ์ว่ะ ทีมเอลฟ์มันเดินนะ เราน่าจะสู้มันได้นะกว่ามันจะเดินมาถึงมันน่าจะล่วงแตกกันหมดทั้งทีมแล้วอะ ยังไง ยังไง อือจริงด้วยเป็นอย่างที่เราคิดจริงด้วยว่ะ ทีมเอลฟ์มันมาไม่ถึงนะครับ อืม แต่มันก็มีธนูนะฮะ หมอของเอลฟ์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ หมอมันฮิวหมู่ที่เขาบอกผมมานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมันจะเจาะมาแล้วหนึ่งละนี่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 มาแล้ว นี่เห็นปะ คือ คือฮีโร่มันเข้ามาไม่ถึงจะโดนธนูรุมยิงตายก่อนนะครับ แต่ทีมธนูก็เล่นสนุกนะ สนุกพอๆกับทีมเวทเลย มันด้วยความที่ว่าผมเอาเคิร์ก combo กับเลน่ามันก็เลยสนุกแบบแบบกรุบกริบกรุบกริบอะ คือมันยิงเร็วอะเออ นี่เดี๋ยวต้องไปอัพอ่า skill sup เขาด้วยนะครับผม ตบโชว์นะ สักห้ารอบมา ก่อนระหว่างนี้ก็ไปดูฮะว่าอยากเล่นกันไหม ตัวจักรนี่เปลี่ยนเป็นออกก็ได้หมดนะ ผมมองว่าเออเป็นธนูให้หมดเลยก็ได้ มันจะได้ยืนอยู่ในระนาบเดียวกัน เพราะจักรเนี่ยระยะการโจมตีมันจะสั้นกว่าธนูนะ แต่จักรเนี่ยคงจักรเนี่ยมันก็เป็นนักรบในหมวดธนู แต่ว่ามันโจมตีชิ่งได้นะครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเติมมาก ผมว่าทีมออกก็น่าสน ทีมเอลก็น่าสน โอ้โห มันซอยเนี่ย ทีมเอลก็น่าสนเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเอาไปอยู่ในทัพที่สองแล้วนะครับ ธนูเอล ธนูเอลเนี่ยจะเป็นการยิงอ่าเหมือนยิงหมู่นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผม มา แบบนี้ อ่าเนี่ยเราก็สู้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าไม่เด้งหลุดซะก่อนนะ รอบที่แล้วทีมเวทเด้งหลุดโชว์เลยนะ นี่แพนเทล่ามันก็ดีอย่างนี้แหละ ตะกี้ยิงธนูของเคิร์กไประเบิดตุ้มกองหลังตายหมดเลยนะครับ อืม นี่แหละ นี่แหละ ยังไม่เห็น อ่า เลนาเขาใช้ธนูเพลิงเลยนะ อ่ะมีทีมโหดๆกว่านี้ไหมจัดสักรอบให้เป็นขวัญตา อ่าทีมที่มันโหดๆอ่ะ ผมคิดว่าทีมที่ผมทีมที่เราชนะจะต้องเป็นทีมที่เป็นหาลาบซะส่วนใหญ่ อันนี้แม่งหัวเอวมันใส่ฮีโร่มาทุกทุกตัวอะไรเงี้ยวะ เออเอามา ต้องดูก่อนมีเพนเทล่าไหมมีเพนเทล่าถ้ามีเพนเทล่าขอขอ วี เอส กับทัพนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าสู้กับทัพที่มันโหดเกินมันจะแย่เอานะครับ นี่นี่นะจังหวะนี้นะทีมของผมนะเปิดธนูเข้าไปโอ้โหตอนนี้ทีมของอีกฝั่งนึงนะครับมีธนูเพลิงเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ทหารม้าพยายามจะเจาะกองแนวหน้าเข้ามานะครับแต่ว่าไม่ไหวนะครับร่วงไปซะก่อนนะครับตอนนี้พลธนูของผมเนี่ยพลธนูออกเนี่ยก็ยิงอย่างไม่หยุดหย่อนนะฮะตอนนี้อ่าฮีโร่ที่ปามุมแมลงได้นะปามุมแมลงมานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมีอาวุธโซเข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเลน่าเขาว่าน่ารักสู้เลน่าเราไม่ได้แต่ในเลน่าเราเนี่ยอ่าก็อย่างที่เห็นนะฮะ <laughs> เด้งหลุดไปแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับมันอยู่คนเดียวเกมเด้งเลยครับ <laughs> อ่ะเขาประมาณนี้แล้วกันเบื้องต้นเนี่ยทีมธนูเนี่ยเอาตรงๆนะผมมองว่าจุดอ่อนเขาคือเขาบางถ้าทีมไหนเนี่ยมันเจาะเข้ามาถึงกองหลังได้นะพินาศครับเนี่ยก็หลักๆเนี่ยมันก็จะมีแค่ตรงนี้แหละ แต่ทหารออกเนี่ยเดี๋ยวผมไว้ทำเพิ่มเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ย skill ของธนูออกเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับเพราะว่าทีมของทีมอื่นเนี่ย มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เนี่ยอย่างธนูเอลฟ์เนี่ย อ่าอยู่ไหนเนี่ยธนูเอลฟ์ อ๋อผมไม่ได้เก็บธนูเอลฟ์ไปเลยเหรออ๋ออยู่นี่ครับเนี่ยธนูเอลฟ์มันก็ดีนะยิงยิงอ่าสาดฝนใส่ธนูหลายๆตัวเนี่ยก็คือธนูเอลฟ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราเห็นตอนที่มันสู้กันมันก็จะยิงแล้วอ่าเป็น หาถนนพ่วงลงมานะครับผมซึ่งก็ดีเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยทำไว้ร่วมกับทีมออกนะครับ ก็จะช่วยกันยิงนะเพราะว่าทีมจากอเมซอนผมมองแล้วว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าผมเดี๋ยวผมใส่เอลฟ์มาเป็นเหมือนอ่านักเวทสายฟ้าของอเมซอนอะไรพวกนี้ซึ่งจะทำให้ทีมของเราเนี่ย เพิ่มความเก่งเพิ่มขึ้นนะครับหลักๆเบื้องต้นเนี่ยก็มีประมาณนี้แต่หลายๆคนเนี่ยถ้าได้อ่าฮีโร่ตัวอื่นที่เป็นธนูนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู มันก็จะมีไม่กี่ตัวซีเฟียจริงๆก็ก็ได้แต่ผมมองว่าเฉยๆนะครับโอ้แต่ชุดเขานี่แบบโอ้ my god เยี่ยมดีดวงวงแขนนั่นสิท่านผู้ชม อ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละอ่าแล้วก็มีจูเลียจูเลียเนี่ยไม่รู้ว่าแรงอะไรนะครับเดี๋ยวนะ ใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นแค่นี้เหรอครับท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็มีเจนนี่ครับเจนนี่ชุดก็จะอืมนะ ก็จะน่ารักเหมือนกันแต่ว่าอาวุธโซเพิ่งมาใหม่แล้วก็ยังไม่มีคนเล่นผมสุ่มได้แล้วผมลอง test ไปแล้วแต่ว่าผม test ไปได้สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่า มันไม่มันมันสู้เลนาไม่ได้ด้วยนะ เออ แต่ในระยะยาวถ้า จุติแล้วเนี่ย หรือเอาเควกแล้วเนี่ย มันจะโหดขนาดไหน อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป แล้วก็มีอ่าเซเลียนะ ที่เป็นตัวหนึ่ง ก็เป็นน่าจะเป็นธนูสายคีหรือเปล่า ถ้าผมอ่านดูนะครับ เกี่ยวกับน้ำแข็ง แต่ว่าตัวนี้เป็นธนูสายคีถ้ามีอาวุธโซก็น่าจะโหดเพิ่มขึ้นมากนะครับผม ตัวนี้ เซเลียนะ ส่วนนาตาชา นาตาชานี่ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกัน แต่ว่าต้องไปลองดูเองนะครับ เพราะในบิวเนี่ยผมไม่ได้เห็นว่านาตาชาอยู่ใน meta เพราะว่าไม่มีอาวุธโซ มันเรื่องของอาวุธโซเนี่ย ค่อนข้างเพิ่มความเก่งของฮีโร่ค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูอาวุธโซของอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้เปิดมาไว้เนี่ย ตรงนี้ฮะ เห็นไหม เพิ่ม เอ ที เค หกเปอร์เซ็นต์ ยิงธนูใส่หนึ่งตัวนะครับผมสร้างความเสียหายกายภาพสองร้อยและแช่แข็งสามวิ นั่นก็แสดงว่าถ้าใครมาโดนก็จะแข็งไปสามวินะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนเลนาเนี่ยผมก็ตั้งใจจะปั้นยาวๆแหละ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมลองมา up skill ดูนะครับว่า เนี่ยเพิ่มความเร็ว ดี เค เนี่ยมันเพิ่มได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามัน buff ไปทีมเนี่ยมันจะดียังไงนะครับผมเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็เพิ่ม ultimate ได้ด้วยมั้ง เอา ultimate เพิ่มไม่ได้ ก็เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ก็ให้เขาเนี่ยเก่งๆต่อไปแล้วกัน อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ทีมธนูเบื้องต้นที่ผมเลือกมาเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็เป็นทีมที่เข้าใจง่ายๆครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเนี่ย ทั้งทีมเวททั้งทีมธนูเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงให้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนทีมม้าผมยกเลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นยากมาก มันค่อนข้างเหนื่อยนะ ฐานม้าตอนต้นเกมเนี่ย ค่อนข้างลำบากแล้วมันต้อง late game มีของจุติอะไรพวกนี้แล้วมันถึงจะโหด ผมก็เลยล้มเลิกโปรเจกต์ทหารม้าไป แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย เอาแค่เวทกับธนูก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ดีกว่าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ